ถ้าหากเราจะพูดถึงแหล่งช้อปปิ้งแหล่งใหญ่บนโลกใบนี้ ก็คงจะไม่มีที่ไหนใหญ่ไปกว่าโลกออนไลน์แล้วนะคะ การที่จะสร้างรายได้ขายกับคนทั่วโลกไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วในตอนนี้ค่ะ จำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยตอนนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นทุกปีนะคะ และเมื่อมีการใช้อินเทอร์เน็ตที่เติบโตขึ้น การซื้อสินค้าออนไลน์ก็โตขึ้นตามค่ะ โดยสินค้าที่ขายดีมากบนโลกออนไลน์ของคนไทยก็คือสินค้าแฟชั่นค่ะ ซึ่งถ้าหากเรามีแต่หน้าร้าน โอกาสของเราก็จะอยู่แค่หน้าร้าน แต่ถ้าเรานำสินค้าขึ้นออนไลน์ โอกาสของเราก็จะมีมากขึ้น ขายไปได้ทุกจังหวัดและทั่วโลก ต้นทุนก็ต่ำมากนะคะ เพราะในตอนนี้มีเทคโนโลยีที่รองรับอยู่แล้ว ทั้งช่องทางในการขายบนโลกออนไลน์ การจ่ายเงินที่สะดวก และระบบการขนส่งที่รวดเร็วค่ะ และถ้าหากเราอยากจะเริ่มต้นขายสินค้าออนไลน์บ้างต้องทำอย่างไร คุณภาวุฒิพงศ์วิทยาพานุ นายกสมาคมพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทย และผู้ก่อตั้งตลาด ดอท คอม มีคำแนะนำค่ะ
หนึ่งมีสินค้าก่อนนะครับสองมีช่องทางครับพอมีสินค้ามีข้อมูลสินค้าแล้วหาช่องทางว่าจะขายบนเว็บไซต์โซเชียลมีเดีย พอมีช่องทางแล้วมีหน้าร้านค้าแล้วก็มาทำการตลาดซึ่งข้อนี้หลายๆคนตกข้อนี้ไปก็คือมีหน้าร้านค้าแต่ไม่ได้ทำการตลาดในการดึงลูกค้าเข้ามา
ค่ะ
ฉะนั้นการตลาดตัวนี้มีหลายอย่างครับก็คือ Facebook ลง Google ส่งอีเมลหาลูกค้าโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทำอะไรก็ได้ครับเพื่อให้คนเห็นสินค้าเราแล้วก็ดึงคนเข้ามาที่หน้าร้านค้าเรานะครับสุดท้ายคือการวัดผลและประเมินผลว่าเราทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างฉะนั้นหนึ่งมีสินค้า สองมีช่องทางมีเว็บไซต์สามมีการตลาดสี่คือมีการวัดผลว่าทำไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
โดยเทคนิคทางการตลาดก็มีทั้งฟรีและไม่ฟรีนะคะ ช่องทางที่ฟรีก็อย่างเช่นไปโปรโมทสินค้าตามเว็บบอร์ด หรือถ้าหากมีฐานข้อมูลลูกค้าอยู่แล้วก็ส่งอีเมลไปนำเสนอสินค้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ อีกทางหนึ่งที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนตอนนี้นะคะ ก็คือการลงโฆษณากับ Google อย่างเช่นซื้อ Google AdSense ซึ่งก็คือการให้แสดงโฆษณาของเราบนเว็บไซต์ที่ร่วมเผยแพร่โฆษณาของ Google หรือว่าซื้อ AdWords ที่จะทำให้โฆษณาของเราไปปรากฏในหน้าผลการค้นหาที่เกี่ยวข้องของ Google ค่ะ หรือว่ายังมีทาง Facebook อย่างเช่นการซื้อ Facebook Ad หรือว่าโปรโมทโพสต์นะคะ ให้โฆษณาของเราไปแสดงยัง News Feed ของผู้ใช้ Facebook ซึ่งอันนี้สามารถกำหนดสโคปได้ด้วยค่ะ และจะมีคนเห็นมากเห็นน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับเงินที่เราจ่ายไปค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าคนเริ่มเข้ามาทำมากขึ้น
คู่แข่งมันไม่เยอะหรอคะ
มันเริ่มเยอะแต่เพียงแต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสอยู่ดีนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดธุรกิจไม่เข้ามาคำถามคือคุณยิ่งเข้าช้าไปกว่านี้เมื่อไหร่คุณจะยิ่งเสียโอกาสนะครับและคู่แข่งคุณจะเริ่มแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นฉะนั้นการที่คุณรีบกระโดดเข้ามาในโลกออนไลน์นั่นคือการสร้างโอกาสให้กับธุรกิจคุณได้เร็วมากขึ้น
คนเข้ามาขายเยอะแต่คนซื้อก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ จึงถือเป็นโอกาสค่ะ และด้วยเทคโนโลยีที่พร้อมในตอนนี้นะคะ การจะสร้างรายได้ด้วยวิธีการใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วค่ะ